สวัสดีครับ กระผมนายอุดมศักดิ์ ยุคจร ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนำเสนอเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติด้านเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การก่อสร้างสำหรับขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง ในการขอขึ้นทะเบียนเลื่อนชั้นเป็นผู้ประกอบการงานก่อสร้างนั้น ผู้ประกอบการงานก่อสร้างจะต้องลงทะเบียนเป็นผู้ค้าภาครัฐกับกรมบัญชีกลาง เมื่อได้รับ Username และ Password สำหรับล็อกอินเพื่อใช้งานในระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐแล้ว จึงจะสามารถดำเนินการยื่นคำขอขึ้นทะเบียนเลื่อนชั้นเป็นผู้ประกอบการงานก่อสร้างได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ล็อกอินเข้าสู่ระบบโดย User และ Password ของผู้ประกอบการ ระบบจะปรากฏหน้าจอไปที่ขีดสามขีด เลือกลงทะเบียน ไปที่เมนูขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ หนึ่ง เลือกสาขา ระดับชั้น และประเภทหลักเกณฑ์ สอง บันทึก สาม ไปขั้นตอนถัดไป หัวข้อ คุณสมบัติทั่วไป เนื้อหา สี่ เลือกรายละเอียด สแลช แก้ไข ห้า กรอกข้อมูลจำนวนหุ้น ราคา และทุนจดทะเบียนที่ชำระมูลค่าแล้ว และกดบันทึกชั่วคราว หก เพิ่มรายชื่อกรรมการ เจ็ด รายละเอียดรายชื่อกรรมการ เพิ่มรายชื่อกรรมการให้ครบถ้วน หลังจากนั้น แปด กดปุ่มบันทึก เก้า เพิ่มรายชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ รายละเอียดการเพิ่มรายชื่อผู้ถือหุ้นเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บันทึกข้อมูลให้ครบถ้วน สิบเอ็ด กดปุ่มบันทึก สิบสอง แนบไฟล์ รายการสำหรับแนบไฟล์ประกอบไปด้วย หนึ่ง สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลของกระทรวงพาณิชย์ที่ออกให้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน นับแต่วันขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขึ้นทะเบียน สาม สำเนาบัญชีรายชื่อหุ้นส่วนทั้งหมด หรือหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดทั้งหมด หรือรายชื่อกรรมการและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมด หรือรายชื่อกรรมการบริษัท และสัดส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งหมด พร้อมระบุสัญชาติ สี่ ทะเบียนเดิมที่เคยได้รับจากหน่วยงานของรัฐ ถ้ามี เมื่อดำเนินการแนบไฟล์เสร็จแล้ว สิบสาม กดปุ่มบันทึก หัวข้อคุณสมบัติเฉพาะฐานะทางการเงิน เนื้อหา สิบสี่ เลือกรายละเอียด สแลช แก้ไข สิบห้า กรอกข้อมูลทางการเงินต้องไม่น้อยกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำ สิบหก แนบไฟล์รายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเนางบดุลและงบกำไรขาดทุนที่ตรวจรับรองแล้ว ย้อนหลัง สอง ปี สอง หนังสือรับรองสินเชื่อจากสถาบันการเงินภายในประเทศ ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ตามแบบ ธกสาม เมื่อดำเนินการแนบไฟล์ และบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สิบเจ็ด กดปุ่มบันทึก หัวข้อคุณสมบัติเฉพาะผลงาน เนื้อหา สิบแปด เลือกรายละเอียด สแลช แก้ไข สิบเก้า เลือกรายละเอียด สแลช แก้ไข ยี่สิบ กรอกข้อมูลผลงาน หนึ่ง สัญญาภายใน หก ปี ซึ่งต้องไม่น้อยกว่าหลักเกณฑ์ขั้นต่ำ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลผลงานเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบเอ็ด ให้กดปุ่มบันทึก ยี่สิบสอง เพิ่มผลงาน ยี่สิบสาม กรอกข้อมูลผลงานรวมภายใน สิบ ปี ซึ่งต้องไม่น้อยกว่าหลักเกณฑ์ขั้นต่ำ เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบสี่ ให้กดปุ่มบันทึก ยี่สิบห้า แนบไฟล์รายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง หนังสือรับรองผลงานตามแต่ละสาขาก่อสร้างกำหนด สอง สำเนาหลักฐานการตกลงร่วมค้าหรือค้าร่วม ที่ทำไว้ต่อผู้ว่าจ้าง ถ้ามี สาม สำเนาสัญญาและหลักฐานการชำระภาษี เฉพาะกรณียื่นผลงานของเอกชน เมื่อดำเนินการแนบไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบหก กดปุ่มบันทึก เมื่อตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง หากถูกต้องแล้ว ให้กดยืนยัน ยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้น ยี่สิบแปด พิมพ์เอกสาร ยี่สิบเก้า คลิกเลือกรายการเอกสารที่ต้องการพิมพ์หรือคลิกเลือกทั้งหมด สามสิบ พิมพ์เอกสาร สามสิบเอ็ด นำใบชำระเงินค่าธรรมเนียมไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา เมื่อไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้ว ให้นำหลักฐานการชำระเงินมาแนบไฟล์ ตามตัวอย่าง สามสิบสอง แนบไฟล์ใบชำระเงิน สามสิบสาม ใส่วันที่ชำระเงินและแนบไฟล์เอกสารหลักฐานการชำระเงิน สามสิบสี่ กดปุ่มบันทึก ผู้ค้าภาครัฐที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จีโพคิวเมนต์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หัวข้อดาวน์โหลดแนะนำ เลือกคู่มือ เลือกคู่มือสำหรับผู้ค้าภาครัฐ เลือกคู่มือการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง สรุปขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การก่อสร้าง ผู้ประกอบการงานก่อสร้างสามารถดำเนินการยื่นขอขึ้นทะเบียนได้ดังนี้ ขึ้นทะเบียนผ่านระบบ อี จี พี หนึ่ง เมื่อฝ่ายเลขานุการตรวจสอบเอกสารใบคู่มือเล่มทะเบียนฉบับจริง พร้อมกับเอกสารที่ยื่นผ่านระบบ และสำเนาเอกสารที่นำมายื่นที่กรมบัญชีกลางถูกต้องตรงกันแล้ว สอง ฝ่ายเลขานุการจะจัดส่งตารางข้อมูลเครื่องมือเครื่องจักรเป็น Excel ไฟล์ ให้ผู้ประกอบการเพื่อยืนยันสถานที่ตั้งของเครื่องมือเครื่องจักรภายใน เจ็ด วัน สาม เมื่อฝ่ายเลขานุการรวบรวมข้อมูลของผู้ประกอบการ เพื่อจัดทำรายละเอียดสถานที่ตั้งของเครื่องมือเครื่องจักรที่จะตรวจสอบแล้ว สี่ ฝ่ายเลขานุการจัดส่งข้อมูลรายละเอียดสถานที่ตั้งของเครื่องมือเครื่องจักร พร้อมแบบฟอร์มเช็คลิสต์ให้สำนักงานคลังจังหวัดทางอีเมล ทุกวันจันทร์ ห้า เมื่อสำนักงานคลังจังหวัด ได้รับข้อมูล จัดทำหนังสือแจ้งคณะทำงานย่อยสาขางานก่อสร้าง พร้อม ผู้ประกอบการนัดหมายวันและเวลาสถานที่เพื่อทำการลงพื้นที่ตรวจสอบ หก เมื่อดำเนินการตรวจสอบเสร็จแล้ว สำนักงานคลังจังหวัดจะดำเนินการรวบรวมและสรุปผลการตรวจสอบ พร้อมจัดส่งให้ฝ่ายเลขานุการทางอีเมล regis c g d ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือน ทั้งนี้ต้องไม่เกิน หกสิบ วันนับจากวันที่ฝ่ายเลขานุการได้จัดส่งข้อมูลให้ตรวจสอบ เมื่อฝ่ายเลขานุการได้รับข้อมูลรวบรวมผลการตรวจสอบ แจ้งคณะกรรมการพิจารณาผล แจ้งผลการพิจารณาและประกาศขึ้นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จีโพคิวเมนต์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ต่อไป ผู้ค้าภาครัฐที่จะยื่นขอขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด หรือระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ดับเบิลยู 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 ดอท จีโพคิวเมนต์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช